กำหนด สติของเรา ที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก สตินี้ก็คือความระลึก เมื่อจิตของเรามีความระลึกรู้ อยู่ที่ลมหายใจอย่างนี้ พยายามที่จะ ให้รู้อยู่ในปัจจุบันไม่คิดไปใน อดีต หรือใน อนาคต เมื่อเรามีความรู้อยู่ใน ปัจจุบันธรรม สมาธิ ก็จะตั้งมั่น สมาธิคือความตั้งใจมั่น เราคงจะได้ยินกันบ่อยๆว่า เด็กบางคนมีสมาธิสั้น จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นไม่นาน เรียกสมาธิสั้น การเรียนรู้ ก็เรียนรู้ได้ยาก ในการฝึก จิตนี่เราเห็นได้ว่าสำคัญมากทีเดียว เพราะแม้ว่าเรานั้นจะมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่สมบูรณ์บริบูรณ์ภายนอก แต่ว่าจิต ก็ยังมีความทุกข์อยู่ เพราะจะยังมีความหลงก็ยังมีความทุกข์ ยังไม่มีปัญญา เราก็ต้องมาเรียนรู้ มีสติให้จิตของเรามีความสงบ ตั้งมั่นซะก่อน อันนี้เป็นธรรมชาติ ของจิตเนี่ยมันชอบคิดนึก ปรุงแต่ง ต่างๆนานา เราจะต้องมีหลักการ ที่จะมาฝึกจิตให้อยู่กับรู้กับลมหายใจ อันนี้เรามาให้ดูรู้ลมนี้ยังไม่สงบให้เราสวดมนต์มากๆอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนสัก เก้าจบ ไม่ใช่เฉพาะมานั่งตรงนี้ เราทำ กิจงานต่างๆเช่นเราจะ ตักอาหารรับประทานอาหารเราล้างจานเราจะกวาดบ้านถูพื้น เราก็สวดมนต์ด้วย คือมีสติอยู่ในการสวดมนต์อยู่เสมอแหละ จนจิตใจของเรามันสงบนิ่งได้ มีกรรมฐานอยู่เป็นประจำ เหมือนชาวเมือง กุรุรัฐ เป็นคนที่มีปัญญา ก็อยู่ ทาง กรุงเดลีนั่นแหละ นะถ้าปัจจุบัน ในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าไปสอนสติปัฏฐานสูตร คนในเมืองนั้นก็ ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็พากันปฏิบัติธรรม อย่างพิจารณาอยู่ในกายนี้ รู้ลมหายใจเข้าออก มีสติในการ เคลื่อนไหวไปมา มีสติในการดูจิต ฐานที่มั่นสี่อย่างก็คือกายเวทนาจิตธรรม ชาวเมืองก็ พากเพียรปฏิบัติกัน ก็ได้มีอุบาสิกาคนหนึ่งก็เลี้ยงนกเอาไว้ วันหนึ่งก็ เหยี่ยวมันก็มา จับเอานกที่ อุบาสิกาเลี้ยงนั้นขึ้นไปนางก็ ตกใจเหมือนกัน แต่ทันทีทันใดนั้นนางก็มีสติ ภาวนาว่า กองกระดูก กำลังคาบกองกระดูกไป นี่แสดงว่านางนั้นก็ ภาวนาเรื่องอัฐิ กระดูก นะภาษาบาลีก็อัฐิกัง อัฐิกังปฏิกูรังกองกระดูกปฏิกูลหรือกองกระดูก เป็นธาตุดิน นางภาวนาทั้งกองกระดูก ในยามที่มีภัยเกิดขึ้นมาก็ยังภาวนา ไม่เห็นเป็นตัวตนเป็นนกของเราเป็นเหยี่ยว อันนั้นเป็นสมมุติถึงมัน จิตจะปรุงแต่งไป ก็ภาวนาว่ากองกระดูก มา โชว์กองกระดูกนี้ไป นี่ก็เป็นกรรมฐานที่มันให้จิตสงบ เมื่อภาวนาอย่างนี้เป็นประจำเนี่ย จิตมีความสงบขึ้น ในบางครั้งอาจจะ นิ่งไปเลย เมื่อจิตนิ่งแล้ว จิตจะเริ่ม ปรุงแต่งออกมาเป็นสมมติ ตรงนั้นน่ะปัญญาเกิดจากการภาวนาจะเกิดขึ้น จะรู้แจ้งจะเข้าใจ ว่าทุกอย่างนั้นไม่มีมันเป็นวิมุตติ แต่ตรงนั้นไม่มีคำพูดละมันมีความรู้ขึ้น ว่าแท้จริงแล้วมันไม่ใช่ มันไม่มีอะไรเลย เราปรุงแต่งขึ้นก็เป็นเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นอุบาสิกานี่ ภาวนากองกระดูกคาบกองกระดูก ก็เลยสงบ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เมื่อเกิดความรู้ขึ้นมา แท้ที่จริงแล้วเป็นธาตุ ไม่มี ตัวตนก็จะเห็นธรรม แล้วเราในทุก คนเนี่ยก็บางทีเราก็ไป งานคน เกิดเราก็ไปคนเจ็บเราก็ไปเยี่ยม อย่างคนเจ็บเนี่ยเราไปเยี่ยม ถ้ามองดีๆอย่างคนก็เป็น ปัญหาเกี่ยวกับสมอง เมื่อก่อนก็เดินได้พูดได้คล่อง จำได้ดี แต่วันหนึ่งส่วนของสมองมันมีปัญหาเช่นว่าเส้นเลือดมันตีบมันแตก หมอก็รักษาอาการต่างๆ แต่ในส่วนหนึ่ง ของสมองก็อาจจะเสียไป คราวนี้ คนที่เจ็บป่วยนั่นก็ คิดว่าเรานั้นก็เจ็บป่วยสมองเรามีปัญหา เราก็เดินไม่ค่อยได้ เหมือนเดิม เมื่อก่อนที่เดินได้ก็เพราะว่าเรานี่เดินได้ เดินได้คล่องพูดได้ดี แต่ตอนนี้เราก็เดินไม่ค่อยได้เพราะมีปัญหาแล้ว อันนี้คือว่าจิตก็เข้าใจว่าที่เดินได้พูดได้ จำได้ คิดได้นี่ก็เกี่ยวกับจิตของเรา เกี่ยวกับกาย เป็นเรา ถ้ามองเป็นธรรมะ ไอ้ที่เดินได้ดีคล่องได้เปลี่ยนอิริยาบถก็สะดวกทำได้ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็ไม่เวียนศีรษะ เพราะว่าสรีระยนต์ส่วนของสมองนี่ก็ทำงานได้ ปกติ จิตเขาสั่งไป เมื่อจิตสั่งไปแล้ว สมองเขาก็ ส่งข้อมูล ไปยังส่วนต่างๆของอวัยวะก็ทำงานได้ปกติ แต่ถ้ายามเจ็บป่วยแล้วมีปัญหาขึ้นมา เราก็อยากจะเดินเราก็อยากจะนั่ง อยากจะพูด แต่สมองนั้นเขาก็ไม่เป็นไปด้วย ทำไม่ได้ เดินก็ต้องเดินช้าๆเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้จะล้มยืนก็ไม่ได้ นี่แสดงว่าร่างกายนี้นี่ไม่ได้อยู่ในการ สั่งของเราเราบังคับบัญชาไม่ได้ แต่ก็ยังมีระบบ ประสาทที่สมบูรณ์ อยู่เขาก็ทำได้ เราก็สั่งได้เขาก็ทำตามนั่น เหมือนกับเป็น สรีระยนต์อย่างหนึ่ง แต่ถ้าเขามีปัญหาขึ้นมาเราก็สั่งเขาไม่ได้ เห็นไหมว่า กายนี้เป็นอย่างหนึ่งจิตเป็นอย่างหนึ่ง ถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็มีปัญญาว่า กายมันทรุดไปเสื่อมไป ไฟฟ้ามันไม่วิ่งแล้ว มันก็ทำอะไรไม่ได้จิตเราก็ยังรับรู้ สิ่งทั้งหลายอยู่ ก็ต้องเอาจิตมาพิจารณากายนี่ว่ามันไม่เที่ยงอย่างนี้มันไม่ใช่เรา ไอ้ที่เจ็บป่วยนี่เป็นธรรมชาติ ของร่างกายเขาอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่มีปัญญาความเจ็บป่วยมันก็จะอยู่ในใจด้วย นี่เราก็ต้องฝึกเอาไว้ซ้อมเอาไว้ซะก่อน ก่อนที่ร่างกายมันจะเจ็บจะป่วย เพราะการที่เรามีสติในการเดินการยืนการนั่งการนอน การเคลื่อนไหวทั้งหลายเมื่อเรามีความสงบนิ่งอยู่ ก็เห็นได้ว่าการเคลื่อนไหวนั้นมันเป็น ธรรมชาติของร่างกายเขาเป็นอย่างนั้น มันไม่ใช่เรา เดินไปเดินมา ถ้าจิตเราสงบนิ่งๆดีๆจะเห็นคนมันเคลื่อนไหวไปมัน มันไม่มี คนอยู่ที่นั่นมันเป็นธาตุที่มันเป็นตามธรรมชาติไปอย่างนั้น แต่ถ้าจิตเราไม่สงบก็เห็นเป็นตัวเป็นตน ท่านยังให้เรามีสติ อยู่ที่ กาย อยู่ที่เวทนา แล้วดูที่จิตแล้วดูที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เป็นธรรมะ ให้เราได้ ศึกษาอย่างนี้มันการที่เราเจริญสติของเรามาอยู่ใน ปัจจุบันนี้อันนี้สำคัญมากให้พยายามฝึกหัด ถ้าจิตเราคิดมากก็ต้องเอาการสวดมนต์นี่มา เป็นที่ระลึก ของจิตของเราไว้มากๆให้เราตั้งใจที่ว่าวันหนึ่งเราจะสวดอิติปิโส นะห้องเดียวก็ได้ร้อยแปดจบนี่จะได้ไหม หรือว่าบางคนอาจจะทำได้ร้อยแปดจบถึงเก้าครั้งก็ได้ จะเดินไปเดินมาก็สวดมนต์ สวดจนจิตของเรานิ่งเห็นการเคลื่อนไหวไปมาของร่างกายนี่มันเป็น ธรรมชาติของกายไม่ใช่เรา นี่สำคัญ ตรงจิตนิ่งตรงนี้แหละเราจะเข้าเข้าใจในธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อเห็นรู้แล้วว่าไม่ใช่เรา มันก็ยิ่งจะ ไม่ทำอะไรเพื่อเรา ทำเพื่อส่วนรวม ทำด้วยความเสียสละ อย่างแท้จริง นี่พระพุทธศาสนาจึงสอนให้ ละตัวตนนี้ก็เพื่อละความเห็นแก่ตัวนั่นเอง ให้พวกเราพยายามตั้งใจฝึกกัน เนี่ย ทุกๆท่านนะเจริญพร เพราะวันศุกร์ที่แล้วมีเด็กอินเดียสิบสองขวบ ถามอาตมาว่าเขาจะ ละตัวตนอย่างไร ภาษาอังกฤษฉะฉานด้วยเด็กสิบสองขวบอินเดีย กล้าพูดกล้าแสดงออก เป็นเชื้อสายของ ชาวอินเดียอยู่แล้วมีความกล้าหาญชาญชัย เราจะสัมภาษณ์เด็กเราบ้างแหละ นะเจ็ดขวบแปดขวบ พอเด็กสมัยก่อนเจ็ดขวบนี่บรรลุธรรมแล้ว พระพุทธเจ้าถามว่า เธอมาจากไหนเขาบอกว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะ เธอจะไปไหนก็บอกไม่ทราบเอง เธอไม่ทราบหรือทราบพระเจ้าค่ะ มาจากบ้านนี่พระพุทธเจ้ารู้แล้วจะไป ลงทอผ้าก็รู้ แต่ถามมาจากไหนคือชาติที่แล้วเรามาจากไหนเด็กตอบว่าไม่ทราบเราตอบปัญหาลึกซึ้ง เธอจะไปไหนตายแล้วไปไหนก็ไม่ทราบอีก เธอไม่ทราบหรือทราบ ทราบยังไงว่าจะต้องตาย นี่เขาพบ ภาวนาความตายเป็นอารมณ์คือมรณานุสติ จิตก็เลยสงบนิ่ง เข้าใจธรรมะก็เลยบรรลุธรรม